สวัสดีครับ ปัญหาตอนนี้คืออะไรรู้ไหมนี่ครับ พี่ใช้อันนี้อยู่ มันเป็นแอปสำหรับกล้องตัวนี้ครับ นี่ตัวเดียวกัน มันคือ Sony A7 three นะครับ นี่คือสิ่งที่พี่ว่าหลายคนเจอนะครับ ก็คือจอนะฮะ อีจอเนี้ย จอของ Sony เนี่ยฮะ มันได้แค่นี้ มันขึ้นใช่ปะเนี่ยได้แค่นี้สุดแล้วก็ลงมา แล้วก็แค่นี้ เวลาถ่ายเนี่ยมันไม่สามารถมองเห็นได้ว่าเราเห็นอะไรอยู่ตอนนี้ วันนี้ก็เลยจะมาเนี่ยครับ พามานี่แหละ มาใช้เนี่ยครับ วิธีการที่เราจะถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพนิ่งเนี่ย ถ่ายตัวเองอะ่ะ เพื่อให้เห็นว่าเนี่ยตอนนี้มันถ่ายอะไรอยู่เนี่ย คือตอนแรกคิดว่าเป็นปัญหา แต่ตอนนี้คือเนี่ยแหละฮะ มันคือวิธีการแก้ปัญหาที่พี่จะมาแนะนำนะ อันนี้คือแอปพลิเคชันนะครับของ Sony ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ เริ่มต้นไปที่ Play Store ปุ๊บ แล้วก็ search คำว่านะครับ Sony Imaging Edge Mobile นะครับปุ๊บเข้าไปเนี่ยครับก็จะเจออันนี้เลยตึ๊บ Sony Corporation เนี่ยก็กด install เลยปุ๊บจึ๊บดาวน์โหลดเสร็จนะครับ Open เลยนะครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างเงี้ย เข้ามาหน้าแรกนะฮะมันให้เราลงทะเบียนนะครับว่าให้เราเลือกว่าเราอยู่ประเทศอะไร อันนี้เป็น United Kingdom นะฮะเราอยู่ประเทศไทยแล้วก็ไปที่ Thailand นะครับปุ๊บเข้าไปก็ agree นะครับ เสร็จแล้วก็ you need to agree to อ่ะชึบกดยอมรับหมดเลย ง่ายๆนะครับ กดตึ๊กตึ๊กแล้วก็ยอมรับ แล้วก็ตรง sign in เนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง sign in ก็ได้นะครับ skip ไปเลย ก็บอกว่าเราคืออะไร อืม อันนี้กดกดไปเถอะ เพราะว่าเขาก็คงเป็นคล้ายๆแบบสำรวจอะเรา portrait นะครับ เราโมเดล เราอะไรไปก็เป็นช่างภาพประเภทไหนก็กดไปแล้วก็ next นะครับ แล้วก็ start นะฮะแล้วก็ allow ไปเลยอืมนะครับชึบเสร็จเรียบร้อยนะฮะ มันก็จะให้เลือกว่าเป็น อันนี้คือ เซเว่น Mark โฟร์ นะครับ เอ เซเว่น Mark โฟร์ ซึ่งเราไม่ได้ใช้ เราก็มาข้างล่างสุดนะครับปึ๊บ another นะครับ แล้วก็เขาก็จะให้ connect กับกล้อง อันนี้ อันนี้พี่แนะนำง่ายๆนะ มาก็คือมาเปิดกล้องของเราเลยนะครับ ชึบ มาที่กล้อง อันนี้ตั้งตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ จบที่ตรงนี้ก่อน เพราะเดี๋ยวพี่จะทำวิธีที่ง่ายที่สุดนะ เอากล้องมานะฮะ ไปที่เมนูนะครับ แล้วก็ไปที่เป็นรูปโลกนะฮะ คือ Network นั่นเอง แล้วเราก็เลื่อนลงมาหาที่ Control with Smartphone ซี ที อาร์ แอล ดับเบิลยู Smartphone ก็กดเลือกครับ แล้วก็กด on ก่อนนะครับ อันดับแรกนี่คือต้อง on ก่อน ก็ไปที่อันที่สองเลยนะ Connection กดปึ๊กเข้าไปนี่ครับ มันจะขึ้น คิว อาร์ code มา อันนี้คืออย่างง่ายสุดเลย เราก็มานี่เลย เราก็ไปที่บวกเลยครับ Camera Connection Registration นะครับ จึ๊บเข้าไปเลย เนี่ยฮะ แล้วก็คำว่า Scan คิว อาร์ code ก็กด กดโอเค อ่ะกดโอเคให้หมดนะฮะนี่มันก็จะขึ้นมาให้สแกนนะครับ เราก็แค่สแกนปุ๊บเห็นไหม ง่ายมากเลยเร็วมากติดแล้วครับ หมุนนิดนึงนะหมุนนิดนึงปุ๊บแล้วก็ขึ้นว่า connect นะฮะแล้วก็กด connect เลย ชึบ successful ฮะนี่ มันก็จะติด ทันที ง่ายไหมอันนี้คือวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วที่พี่ทดลองมานะครับ ในหน้าตาของมันนะครับบนสุดนะตรงนี้มันจะมีเป็นรูป flip นะฮะซึ่งมันจะหมุนแนวตั้งแนวนอนได้ถ้าเราจะดูภาพแนวนอนแล้วก็อย่างนี้ใช่ป่ะ เนี่ยตั้งกล้องแนวนอนแล้วก็เป็นแนวนอนอย่างนี้ได้แล้วก็ ตรงนี้เห็นไหมมี display นะครับกด ปิด display ก็ได้ กดเปิด display ก็ได้นะถ้า display ก็จะเห็นฟังก์ชันต่างๆนะซึ่งฟังก์ชันเนี้ยอันนี้พี่เปิด M อยู่นะฮะแล้วก็เลือก white balance ก็ได้นะครับปุ๊บ เนี่ยฮะเลือกได้เลยว่าเราจะใช้ white balance อะไรนะครับสมมติเป็น daylight นะครับสมมติแล้วก็ ปิดแล้วก็ speed shutter ก็ได้นะครับ เราจะกดอย่างนี้ก็ได้อืมหรือจะเลื่อนก็ได้นะครับ ชึบเหมือนกันนะฮะก็ ปิดตรงนี้แล้วก็รูรับแสงก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ อืม ก็เลือกรูรับแสงได้เลื่อนก็ได้นะครับหรือจะกดลูกศรนี้ก็ได้เหมือนกันง่ายนะอืม แล้วก็ปิดก็ตรงนี้แล้วก็ ไอ เอส โอ ก็ตั้งได้นะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับหรือใช้มือลากตามสเกลมันนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ เมนูนะฮะ เมื่อกี้ display บอกไปแล้วใช่ไหมเนี่ย display ก็คือเปิดปิดตรงนี้นะครับแล้วก็เมนูนะฮะ ก็ได้เหมือนกันทำไมพี่ต้องทำแนวนอนวะ แนวตั้งนะเนี่ยก็จะมี Camera Setting ให้นะครับมันก็จะบอกว่า White Balance เป็น Daylight Self Timer Off อยู่นะฮะก็เปิด On ได้ นะครับกด Close แล้วก็ Shooting Setting นะครับเป็น Single เป็น Continue อะไรเงี้ยแล้วก็มี Flash นะฮะเป็น Fill Flash Rear Sync Slow Sync นะครับก็ตั้งได้หมด มี Wireless Flash นะครับอืมแล้วก็ มีแค่นี้นะฮะมันก็จะบอกว่า Camera ตัวนี้คืออะไรนี่ก็จะเป็น เซเว่น เอ็ม ทรี นะครับอ่าแล้วก็ อันนี้จะเป็นในส่วนของโทรศัพท์นะมันก็จะบอกว่า preview image on สองวิ off อะไรเงี้ยนะครับก็ save location นะฮะ location แล้วก็ saving destination saving save ที่ไหนเลยมี internal storage แล้วก็ เอส ดี card นะครับ มี grid ด้วยนะครับก็ off หรือจะเปิดก็ได้นะครับ มี grid ให้แล้วก็อีกอันหนึ่งข้างล่างเป็น mirror นะครับคือถ้าถ้าเรามองอย่างเงี้ยถ้า off อยู่นะ มันจะ ถ้า mirror on นะครับมันก็จะเป็นด้านที่ คือเป็นซ้ายขวาแต่มันจะ flip หัวมา flip ก่อนฟึบฟึบมันจะเหมือนที่ จังหวะของตาเราเห็นนะ เป็นไงบ้างฮะ พี่ว่าเป็นทางออกเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่ใช้นะฮะ เอ เซเว่น ทรี เนี่ยมัน flip หน้าจอมาแบบถ่ายวิดีโอตัวเองไม่ได้นะครับ ถ่ายเซลฟี่แล้วมองไม่เห็น มันถ่ายได้ แต่มองไม่เห็นว่า compose เป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะครับ ก็แอปตัวนี้นะครับ Imaging Edge Mobile เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่แสนดีนะฮะ เป็นทางเลือกที่ดีมากสำหรับคนที่ใช้ เอ เซเว่น ทรี แล้วก็ เอ เซเว่น อาร์ ทรี ด้วยนะครับ เออ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องนี้อยู่นะครับ เรื่องจัด compose เพราะว่าอย่างเนี้ย เพราะว่าเราไม่เห็น ไม่สามารถเห็นหน้าตัวเองได้ ตอนนี้พี่ก็ไม่เห็นนะ แต่ตอนเซตอะ เออ ตอนเซตก็คือ connect กับกล้องตัวนี้อยู่ ก็ใช้โทรศัพท์มือถือนี่แหละ connect อยู่ แต่ถ้าตอนนี้ก็มองไม่เห็นว่าหน้าตาตัวเองเป็นยังไงนะ ไอตัวแอปนี่แหละครับ มันก็จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราสามารถ compose ภาพแบบจัดองค์ประกอบภาพ แล้วก็เห็นว่าภาพที่มันได้เป็นยังไง ไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าภาพที่ได้เป็นยังไงใช่ป่ะ ถ้าไม่มีมอนิเตอร์ก็ค่อนข้างลำบากนะครับ ยังไงก็อย่าลืมลองโหลดเอาไปใช้ดูนะฮะ พี่ว่า work มากๆ ดีมากๆนะครับ โอเค ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ